สวัสดีครับเดี๋ยวเอ็กมาตอบคำถามเมนนี้นะครับว่ามีเยอะเอาจริงไหมนะครับก็เบื้องต้นให้พี่เข้ามาดูรายละเอียดคลิปนี้ก่อนนะครับว่าเหรียญตัวที่มัน ห้าหมื่น บาทเนี่ยต้องเป็นแบบไหนแล้วก็ห้าบาทเป็นแบบไหนนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่ช่อมงกุฎตัวแรกตัวนี้นะครับที่มันยาวที่สุดตรงนี้ถ้าตรงตัวยอยักษ์เนี่ยมีราคาแน่นอนครับผมถ้าเป็นเหรียญห้าบาทธรรมดาแบบนี้จะอยู่ตรงช่องว่างนะครับไม่ตรงตัวยอยักษ์นะฮะแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็นะฮะด้านหัวนะครับ ตัวที่มีราคานะครับผมคำว่าภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็สังเกตนะครับ พระองค์จะไม่เหมือนกันนะฮะรูปทรงจะไม่เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นเพื่อนๆที่สงสัยว่าตัวเองมีไหมนะครับสามารถแคปหน้าจอตัวนี้ไปดูเป็นตัวอย่างได้นะฮะ นะครับแล้วก็นี่ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่ดูไม่รู้เรื่องแล้วฟังไม่ชัดเจนสามารถย้อนคลิปกลับมาดูได้อีกทีนึงนะครับผมด้านขวามือห้าบาทอ่า ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน นะฮะนี่ช่อมงกุฎตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับผมด้านซ้ายมือเป็นตัวธรรมดาห้าบาทแบบนี้นะครับอยู่ตรงช่องว่างไม่มีราคานะฮะ นะครับแล้วก็นี่นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหัวเขาจะ อ่า